รุ่นสุดท้ายของปีนี้นะฮะที่ผมจะดูเครื่องใหญ่นะ ชื่อก็ชื่อเดียวกันแหละ แต่ว่าต่างกันในส่วนของฟังก์ชันแล้วก็สเปคนิด ๆ หน่อย ๆ โอ้ทำไมรู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น power mode นะครับ แล้วปรับไฟเท่ากันนะ มันจะได้ดูแบบแฟร์ๆหน่อย เอาละครับ และนี่ก็คือตัวสุดท้ายแล้วก่อนจะสิ้นปีปีใหม่กับเจ้า VooPoo ARGUS G2 นี่นะฮะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะฮะที่ผมจะรีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน ก็ในซีรีส์ Argus เนี่ย ตั้งแต่ Argus G Argus G เฉยๆนะเออถ้าจำไม่ผิดก็จะมี Argus G ที่เป็นแท่งแบบนี้ ตัวนี้ก็มาสานต่อกับความเป็น Argus G2 G1 ไหมมีไหม Argus G เฉยๆมีดิเพราะจำได้ว่าเคยรีวิวอยู่ไง Argus G อ๋อ จะบอกว่า เหมือนตัวนี้ไม่เคยรีวิวไว้อะ กูมารีวิว G2 เลยนะครับผม G1 G เฉยๆไม่เคยรีวิวจริงๆนะครับ เออ มาเป็น G2 เลยแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ารู้สึกหัวเนี่ยเป็น Argus Top Fuel Argus Top Fuel เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์เดียวกันกับ ARGUS P2 เหมือนกัน ก็มาในรุ่นรอบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นทั้ง G2 แล้วก็ P2 นะ แต่ผมรู้สึกว่า feel เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะ เดี๋ยววันนี้จะลองเปรียบเทียบให้ด้วยสักหน่อยแล้วกันว่า feel สูบของทั้งสองต่างกันหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นซีรีส์เดียวกันนะ เป็นซีรีส์ Argus เหมือนกัน ในส่วนฟังก์ชันของตัวเครื่องเนี่ย เจ้านี่จุแบตมาอยู่ที่ 1,000 มิลลิแอมนะ แล้วก็มีหน้าจอเป็น TFT Screen อ๋อ รู้แล้ว ต่างกันยังไง ต่างกันในเรื่องของสเปค ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็หน้าจอนะ เพราะว่าตัว ARGUS P2 เนี่ยจะต่างกันที่หน้าจอ จอของ ARGUS P2 เนี่ย เดี๋ยวเอามาดูเลยดีกว่า จอของ ARGUS P2 เนี่ยนะครับจะเป็นจอ OLED แต่ว่าเจ้านี้นี่เป็น TFT นะครับก็รู้สึกว่าตัวค่าตัวน้องเนี่ยก็น่าจะต่างกันในระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะต่างกันหลัก 1-2 แดงแล้วกัน ไฟเนี่ยจ่ายเท่ากันเลย 30 วัตต์ แบตเตอรี่ห่างกัน 100 มิลลิแอมตัวกล่อง packaging ก็จะมีคอยแถมมาให้เราหรือว่าหัว pod เนี่ย2ชิ้นเหมือนกันเลยก็เป็น 0.4 กับ 0.7 นะสร้อย 1 ชิ้น คู่มือการใช้งานแล้วก็สายชาร์จ Type C เดี๋ยวไปดูหน้าตาตัวเครื่องกันดีกว่าว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามีไฟด้วยน่าจะเท่อยู่นะตัวนี้อ่ะไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ไป มาครับมาดูกันกับตัวเครื่อง ARGUS G2 อู้นี่นะครับผมกับ G2 ของเขานะฮะตัวเครื่องใหญ่นะสำหรับผมในรอบนี้คือใหญ่แบบใหญ่เลย ใหญ่แบบไม่เหมาะสมกับความเป็น Argus เลย <laughs> เพราะมันใหญ่แบบใหญ่แบบดูแบบใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆไม่ได้แบบเหมือนแบบอันเล็กๆเหมือนสมัยก่อนนะ Argus เนี่ยมันก็จะแบบเล็กๆหน่อย อันนี้มาแบบเต็ม steam เลยนะครับผมก็เหมาะสมกับการกลับมาในรอบนี้ของการก่อนสิ้นปี 2024 แล้วกัน แล้วก็หน้าจอเนี่ยดูเหมือนจะคล้ายๆกับตัว Spark เลย Spark 100 ว่าจะมีหน้าเมนูอะไรอย่างเงี้ยที่มันคล้ายๆกันแต่ว่าอ๋อต่างกันนะครับในส่วนของเมนูนะตัว Spark เนี่ยก็จะดูแบบไอ้ดูมีอะไรมากกว่า แต่ว่าในตัว ARGUS G2 เนี่ยก็จะดูเรียบๆนะแล้วก็กดปุ่มเข้าเมนูอะไรเงี้ยจะง่ายกว่ากดปุ่ม 5 ครั้งเนี่ยก็จะเข้ามาสู่โหมดเมนูแบบนี้นะครับในส่วนของเมนูเนี่ยก็จะมีการปิดเครื่องเคลียร์พัฟล็อกเครื่องปิดไฟแล้วก็ออกไปเลยแค่นี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะฮะแล้วก็การกดเข้าเมนูเนี่ยง่ายกว่าตัว Spark เยอะ Spark เนี่ยต้องขอยอมรับจริงๆนะว่าการกดเข้าเมนูของเขาเนี่ยยากจริงถ้าใครชินก็ยินดีด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชินเนี่ยก็อาจจะแบบบ่นแบบผมหน่อยนะครับเพราะว่ามันยากจริงๆนะเพื่อนๆ <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะประมาณนี้หน้าจอเอยอะไรเอยก็อยู่ที่ประมาณนี้นะแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะดูแบบใสๆหน่อยมาแบบเรียบๆแต่ก็สวยตามสไตล์ VooPoo ตรงก้นไม่มีอะไรนะครับเสียบชาร์จด้านข้างเอาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูหัวใส่หัวนะฮะขั้วจ่ายไฟขั้วแม่เหล็กครบปรับรูลมได้ข้างเครื่องกดปุ่มข้างเครื่องแล้วก็ใส่หัวเข้าไปก็จะสามารถพร้อมสูบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบดูกับตัว ARGUS P2 ด้วยนะวันนี้เวลาใส่เข้าไปก็จะ auto adjust ไฟให้ปรับมาที่ 16 วัตต์อันนี้เป็นค่าโอห์ม 0.7 นะแล้วก็น้ำยาที่ใช้ด้วยเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น Violet Cube นะครับผมเป็นกลิ่นองุ่นของ The Mist นั่นเองโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับที่เขาให้มานะครับผมต้องให้เพื่อนๆดูให้ครบนะครับถ้าไม่ให้ดูไม่ครบเนี่ยก็จะรู้สึกคาใจนะหัวอีกหัวหนึ่งนะครับเป็น 0.4 นะแล้วก็จะมีสร้อยนี่เหมือนกับตัว P2 เป๊ะๆเลยเรียกได้ว่าเป็นตัวสั้นกับตัวยาวนะในซีรีส์นี้ที่ออกมานะครับในรุ่น Argus ชื่อก็ชื่อเดียวกันแหละแต่ว่าต่างกันในส่วนของฟังก์ชันแล้วก็สเปคนิดๆหน่อยๆใครชอบแบบแท่งยาวๆก็ G2 ใครชอบแบบ Box Box ก็เป็น P2 แล้วกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ว่าถ้าเป็น P2 เนี่ยผมรู้สึกว่าไฟข้างเครื่องเขาสวยดีนะครับแบบลุง7สีอย่างเงี้ย RGB อ่ะเท่ดี <laughs> นะอันนี้ก็เท่เหมือนกันอันนี้ก็มีเหมือนกันนะเอาง่ายๆก็คือไม่น้อยหน้ากันนะสองรุ่นนี้เขามีไฟแบบอย่างนี้มาให้ทั้งสองรุ่นสามารถกดปุ่มจ่ายไฟได้นะครับเผลอกดไปแล้วมันลั่นนะฮะเนี่ยนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเป็นว่าไปทดสอบ feeling การสูบกันดีกว่าว่า feel ของ ARGUS G2 จะเป็นยังไงนะครับผมไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ bye มาครับ ผมจะมาทดสอบ feeling การสูบกัน เวลาจะปรับไฟเรากดปุ่ม 3 ครั้งนะฮะ ล็อกวัตต์ไหมไม่ล็อกแต่ว่าวน loop เลย ไฟเต็มที่ของคอยตัวนี้ที่ตัวเครื่องจะจ่ายได้อยู่ที่ 18 วัตต์นะ แล้วถ้าเราปรับไปอีกครั้งเนี่ยก็จะกลับไปที่ 5 วัตต์เลย ไฟที่เขา auto adjust มาให้เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 15 วัตต์ ผมก็จะปรับไปที่ 15 วัตต์ เดี๋ยวดูนะ เออ นะครับ 15 วัตต์ 0.7 โอห์มนะครับ มา เปิดรูลมสูบหมดเลย Wireless Q นะ โอ้ทำไมรู้สึกว่าตัวนี้ดูแน่นกว่าตัว P2 ผมรู้สึกว่า feel สูบเขาดูแน่นกว่านะเดี๋ยวลอง P2 แต่ P2 เหมือนฉ่ำกว่า บอกไม่ถูกเลยอะแทบไม่ต่างกันเลยว่ะ <laughs> มันแบบมันแค่นิดเดียวอะโอเค ผมนึกออกแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น power mode นะครับ แล้วปรับไฟเท่ากันนะ มันจะได้ดูแบบแฟร์ๆหน่อย 15 วัตต์เท่ากันไปเลยนะเพื่อนๆ จะได้แบบเคลียร์ๆเลยว่า 15 วัตต์มึงเป็นยังไงทั้งคู่เลย อ่ะ ลองอีกทีนึงนะครับ เปิดรูลมสุดทั้งคู่ สรุปได้ละ จาก feeling ที่ลองนะฮะ แบตพอๆกันแหละ ไม่ได้ต่างกันมาก เหมือน ARGUS P2 เนี่ย เหมือนจะจ่ายไฟแรงกว่า เหมือนจะแบบดูรุนแรงกว่า แต่ G2 ก็ไม่น้อยหน้านะ แค่รู้สึกว่ามันอาจจะดูแบบดูบางกว่านิดนึงอะ่ะ เออ มวลควันหรือมวลไอน้ำที่ผมได้รับเนี่ย หรือว่า feel ไอความร้อนเนี่ย มันรู้สึกว่า P2 เนี่ยจะร้อนกว่า แต่ G2 เนี่ยจะดูแบบเย็นกว่า เออ มันแบบร้อนน้อยกว่านะครับ เลยรู้สึกว่าตัว P2 เนี่ยจะได้ในเรื่องของความแรงมากกว่า ประมาณนั้นเลย ต่างกันแค่นี้นะฮะ ซึ่งไฟเท่ากันอะไรเท่ากันนะครับ แต่ว่าในโหมดของลูกเล่นอะไรต่างๆ ถ้าเทียบกัน G2 ดูใหม่กว่านะสำหรับผม แต่ถ้าเป็น P2 เนี่ยมันก็จะดูแบบ OG หน่อย Standard หน่อย แต่แบตเยอะกว่าเอา feel สูบก็คล้ายๆกันเลยครับ ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ต่างกันนิดเดียวนะฮะ ถ้าใครแบบลึกกว่าผมก็ลองดูแล้วกันนะว่ามันต่างกันมากแค่ไหน อันนี้ผมลองดูเทียบกันเลย ก็ได้ feel ที่ต่างกันประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มาก ก็สามารถเลือกได้เลยว่าชอบแบบไหนมากกว่าแล้วกันสำหรับเจ้า Argus ทั้งคู่นี้ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคครับ และสำหรับการรีวิวนะครับ เจ้า ARGUS G2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของปี 2024 VooPoo แบรนด์ที่อยู่เคียงคู่กับคนไทยมานานอย่างยาวนาน <laughs> หากใครชื่นชอบนะครับ ก็สามารถติดตามพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลย แล้วก็ YouTube ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีนะครับ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอผมนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปนะครับ สวัสดีครับ